วิรูปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชาปยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิติปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสาเพสัตตาสาเพปานาสาเพภูตาจะเกวลาสาเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตปฏิอุณานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัทธานังสัมมาสัมพุทธานัง